เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยได้ปะเฮ้ยได้ปะโอ้ไม่ได้ครับ
เนี่ย
เออเฮ้ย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 เห็นไหมไม่ได้โกงไอ้โรได้สามรอบ
ตู้แม่งโกงหลอกแดกตังค์ชัด
ไม่เขามีกันได้ทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้พบผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาเปิดนี่ครับตู้คีบมาสแน็คกับเชือกกระโดดโค้ชนายนะเข้าไปดูเห็นนะ
ยัง
มันจะมีเชือกกระโดดกับมีไมสแน็คสี่รสชาติเล่นสนุกสนุก คีบละบาทเหมือนไมสแน็คซองละสามสิบห้าบาทหรือสามสิบสี่บาทเหลือซองละบาทเปิดคีบได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนผมลองดูก่อนนะผมลองดูก่อนนะ มาเลยมาเลย ปึ๊บ คีบเอ้ยนี่ได้ป่ะ ไอ้ชีบไม่ได้เลยโอ้ยเออซาลงมาดิซาเล่นป่ะคีบละบาทมีเปล่าหนึ่งบาท
โอ้โห
เอาดูไม่มีทอนนะต้องหนึ่งบาทเลยนะ
สมัยนี้ สมัยนี้ใครเขาพกตังค์กันไม่มีแล้ว
มีไหมมีไปหามานะไม่ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นต้องมีบาทหนึ่งนะให้เล่นเต็มที่คนละห้าบาทกูแค่คีบดูก่อนไงเป็นเจ้าไงไม่พูดเจ้าก็ไม่ได้ยกบาปอีกไม่ใช่
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าเป็นเจ้าของเดี๋ยวจะคีบดูจะเปิดสองตู้เลยเดี๋ยวรอคนมาเล่นก่อนยังไม่มีคนเล่นเลยคนตอนนี้หาธุรกิจไม่หาธุรกิจหรอกแค่อยากเล่นสนุกสนุกมาดูว่าทีมงานเรามันจะเล่นได้แค่ไหนแต่เห็นตู้คีบเขานะนะบางคนคิดว่าคีบยากคีบน้อยคีบได้ไงมันมีวิธีตั้งแต่ผมไม่บอกหรอกว่าตั้งไปไหมผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วมาเล่นตู้กดมาสแน็คพี่ป่ะ
เล่นครับโอ้
คีบละบาทคีบละบาทถูกนะถูกไหม
คุ้มเลยเนี่ยผมได้ไอเนี่ยเชือกกระโดดอ่ะ
เออเชือกเชือกกระโดดสองร้อยกว่าบาทนะไอ้มาสแน็คไม่บาทเล่นกีตาร์สองตานะ
สองตา
โอเคได้เล่นเลยตู้ไหนตู้เลยบาทละคีบนะ
บาทละคีบ
เออบาทละคีบนะ
ผมมีโอกาสสองรอบใช่ปะ
เออเออมันลงมันเอ้ยเอาเชือกกระโดดเลยป่ะ
น้องเลงของแพงไว้ดิ
เอาของแพงมาก่อน
หมดเวลา เอา
อ่าเรียบร้อยหนึ่งครั้ง
มันไม่หมดเวลาเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะหนึ่งมึงบาทเรียบร้อย
เขาไม่ไม่แกล้งเลยอ่ะพี่ไม่แกล้งผมเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันหมดแล้วไปกดเล่นต่อ
แม่งมันไปกดเบิ้ลด้วย
มึงมีเวลามึงพลาดเอง
ไม่เป็นไรรอบนี้ยังไงก็ได้
ว่าหมดเวลาอีกเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอ่าเรียบร้อย
โกงร้านนี้โกง
ไม่โกงบาทนี่โกงไหนไปหาตามเล่นหรอก
ได้ฟรีอ่ะพี่
ตุลบาทครับตุลบาท
เอาได้ได้เดี๋ยวมา
จูนโอ้ยจูน เล่นห้าบาทพอเล่นห้ารอบพอ
ทำไมอ่ะเผื่อได้เชือกกระโดดเยอะๆอ่ะ
ไม่ จูนกูจะเล่นเป็นโลยี่สิบรอบเลยนะเอาห้าห้าไอ้ให้จูนเล่นห้ารอบพอครับ
โอเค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 
เล่นห้ารอบพอเอาตู้ไหนตู้ไหนเล่นได้สองตู้นะ
รอ อุ้ยอันนี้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 อยู่ริม
ตู้ไหนก็ได้ โอเคได้ อ่าจูนเล่นแล้วจูนจะเอาอะไร
เอาเชือกก่อน
เดี๋ยวบอกว่าจูนได้ ไอ้ไม่ได้ครับเดี๋ยวสี่รอบครับเดี๋ยวสี่รอบ
มาแล้ว
เดี๋ยวบอลต่อแถวต่อแถวรอต่อแถวรอ
เอาขนมตอนนี้เอาขนม
ต่อแถวรอ
โอ้โอ
เอ้ยเดี๋ยวสามรอบครับเดี๋ยวสามรอบครับผมดิ
ย อุ้ยแต่ถ้าได้คุ้มนะ
เออเฮ้ยจูนได้แล้วป่ะเฮ้ยจูนได้แล้วป่ะ ที่ดีๆมือไม่ถึง
ไม่ถึงไง
ไม่
เหลืออีกสองรอบครับจูนเหลือสองรอบครับ
อย่ามาเล่นเลยนายขี้โกง
ไม่โกงเอาโกงอะไรตู้คีบของเขาเหรียญเหรียญละสิบบาทคุณได้อะไรน้อยกว่านี้คุณต้องมีฝีมือแบบ
อ้าว
เฮ้ยได้ป่ะเฮ้ยได้ป่ะโอ้ไม่ได้ครับอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งเหลืออีกรอบสุดท้ายอ่ะเปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้เราต่อแถวต่อแถว
เปลี่ยนตู้ขอเปลี่ยน ไม่ทำงานกันแล้ว
จูนเอาเชือกกระโดดป่ะสองร้อยกว่าบาทนะ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะไป ไปต่อแถวมีเหรียญเยอะว่าแล้วทำไมทำไมจูนถึงมีเหรียญเยอะเล่นแบบนี้เองต่อแถวรอเลยเอา
อ่ะมามามา อ่ะอันนี้สิบยี่สิบ
ไม่ได้เหรียญบาทเหรียญบาท
เอาเหรียญบาทเองเนื้อ
ไม่มีทอน
เหรียญบาทอ่ะ
เอาเหรียญบาทเหรียญบาทเอาเหรียญบาทนะ
เมื่อกี้กาหกสิบรอบอ่ะ
ไม่ได้เล่นเล่นได้เต็มที่ห้ารอบเดี๋ยวเข้าไปต่อแถวใหม่ห้ารอบเล่นเลยครับเฮ้ยเรามีสองตู้เปิดสองเกมนะเล่นกี่รอบ
สามครับ
สามรอบโอเคตู้ไหนสองรอบเลยเออเฮ้ยไม่ได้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 
เดี๋ยวพัง
บอลมึงตู้กูจะพังตู้กูแพงกูมีสามรอบเล่นเลย
เชือกดิ
เยอะเชื่อมาเอาอะไรเอาอะไร
สีเหลือง
เอาสีเหลืองนะเออได้ป่ะได้ป่ะ
เนี่ย
เอ้ยเก็บได้ครับเก็บได้ครับเหลือสองรอบนะบอลนะดิ
สู้สู้สู้
เฮ้ยธุรกิจกูได้เก็บยี่สิบบาทแล้วนะ ได้เก็บยี่สิบบาทแล้วนะพี่บอลมาแล้วว่ะโอ้
ภาพ
กากยังวะ
เนี่ย
เออเฮ้ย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 เห็นไหมไม่ได้โกงพอได้จริงพอได้จริงเชือกกระโดด
มาแล้วครับมาแล้วคร
อุ้ย
ับอีกตาอีกตา
ตายตายตาย
ตาท้ายตาท้ายเอาหนมมาหนมบ้างหนมบ้าง
อันนี้อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะเชือกกระโดดสองร้อยบาทจริงนะ
หนมบ้างหนมบ้าง
อ่าไม่ได้ครับ
เฮ้ย
อ่าไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ไปหมดหมดหมดเอาเชือกกระโดดไป
ไอ้ตู้นี้เหลี่ยมไม่ค่อยดีว่ะ
ไอ้บอลเหลือกี่รอบเหลือสองสามรอบ
เหลือสามเหลือสามเหลือสามรอบ
เหลือสามรอบ
นี่ห้าบาทครับ
อันนี้อาซาเล่นนะห้ารอบนะ
นี่ผมเล่นนะผมเล่น
ห้ารอบนะไปเลยหวานแล้ว บอลได้ไหมวะ
ปั๊บ
ไอ้บอลได้หนึ่งห่อ
เฮ้ยทำไมต่อ
เฮ้ยห่อเดียวอันนั้น
ไอ้สอง
อันนั้นกูร้องไม่ได้เอาใส่กับพื้นไปไอ้บอลเหลือสองรอบอาซากูอาซาได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ปะมันบอกไม่ได้จริงนะ
พอมวยไม่ต่อยก็มาหลอกตังค์คนในออฟฟิศเนี่ยธุรกิจอะไรอีกแล้ว
ไม่ได้เรียกรอบละบาทรอบละบาท
พี่บอลเปลี่ยนตู้กันนะเปลี่ยนตู้กันนะเดี๋ยวนึงขอกันขอกันขอกัน
อาซาเหลือสามนะบอลเหลือสองนะ
สองเลยสอง
ต่อแถวนะต่อแถวนะต่อแถวนะ
อะไรเดีย
เหรียญบาทนะห้ามเหรียญบาทอย่างเดียวนะ
โอ้ ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้บอลเหลือรอบเดียวครับต่อแถวนะครับ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
มันแน่นจังวะ
เหลี่ยมยากมากเลย ไม่มีใครไม่มีอะไรเลย
อ่าเรียบร้อยครับไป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 ต่อแถวรอต่อแถวรอต่อแถวรอไปต่อแถวรอกี่เหรียญ
ผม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 ห้าบาทห้ารอบ
ไม่ได้กูบอกเหรียญบาทเหรียญบาทอย่างเดียว
เหรียญบาทอย่างเดียวเลยเหรอ
ไปหาแลกมาเหรียญบาทอย่างเดียว
ห้าบาทห้ารอบ
ไอ้ห้ารอบนะไอ้ห้ารอบไป
ทำไมต้องเหรียญบาทอ่ะ
ไม่เขารอบละบาทไง
อีกเหรอต้องหยอด
ไม่ได้
เล่นได้เลยเหรอ
มามามา
เล่นได้เลย
ไป
ไอ้เล่นได้เลยอย่าโลรอแป๊บนึง
ขอขอแลกเหรียญบาทหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ให้แลก เอาเหรียญบาทอย่างเดียวเว้ย
งั้นผมหยอดห้าบาทขอทีเดียว
พี่นายมีคนไขตู้เนี่ย
โอ้ยไม่ได้ เฮ้ยอย่าขายดิบอลเนี่ยขายตู้ดิ
ลองลอง
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายต่อขายต่อ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ยากเลย
ได้วะเรียงสะแบนเลย
เฮ้ยไอ้ได้ป่ะไอ้ได้ป่ะเอ้ยได้ป่ะไอ้เหลือกี่รอบเหลือสามเหลือสามเอ้ยเอาเชือกกระโดดสิเชือกกระโดดสิเชือกราคาดีนะทุกคน
อันนี้รอบสองหรือสามรอบ มันได้ไหมอ่ะ แต่หนูไม่ออกมา
ไม่ใช่แพงราคามันสูงกว่ามาสแน็คมาสแน็คขายเป็น
อุ้ย
อ๋อจบ
มันกดไปเองยังไม่ได้กดเลย
มันหมดเวลา
อ่ะเหลือสองรอบสุดท้าย
เฮ้ยเรียงใหม่หน่อยดิเรียงใหม่หน่อยดิตัวเนี้ย
เฮ้ยได้ป่ะไอ้ได้ป่ะเฮ้ยไอ้ได้ป่ะไม่ได้ครับอีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
รอนู้นฝั่งนู้นแล้วกัน ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ไม่ได้ไปไปหนีหนีมาหนีมาไปไปไอ้โลเล่นตู้ไหน
อะไรอันที่ได้ไปแล้วอ่ะ
ไอ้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 ลืมขนมไอ้ลืมขนมไปกี่รอบ
มา ผมเนี่ยคีบมาตั้งแต่เด็กห้ารอบ
ห้ารอบโอเคเอาตู้ไหนไป
ห้ารอบล้วน ดูแล้วโอกาสตู้นี้มีโอกาสได้สูง
โอเคไปไป
ถ้าได้ไม่ถึงสามถุงเรียกยูโรขี้กากได้เลย
เออตบนะเดี๋ยวให้โดนตบเลย
เน่เน่เน่หลักการหลักการมันต้องแกว่งก่อนอ้าวไอ้ แม่งเอ้ยเฮ้ย
มึงแข่งไปไหน
มามาอันนี้ของจริงละปึ๊บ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 เนี่ยแข่งแล้วแข่งแล้ว นี่
เฮ้ยไอ้โลได้ป่ะ
นี่โอ้โหตู้แม่งโกงหลอกแดกตังค์ชัดๆยัง
ไอ้โลได้สามรอบ ไม่เขามีกันได้ทุกคน
เนี่ยก็ได้ไงเดี๋ยวก็ได้แล้วนี่ไง
ทฤษฎีเยอะกว่า
สองรอบสองรอบสองรอบ
จริงๆอยากได้เชือกกระโดดโค้ชนายนะ
มึงก็ไปคิดดิ
วันก่อนเอ่อบอลรถเสียล่างแต่เชียงใหม่มากรุงเทพอะเชือกเหนียวเหนียว
โอ้เหนียวเหนียว
โอ้โหไม่ใช่วะ
ไปเลยเออมึงเล่นเป็นมั้ยเนี่ย
นี่ก็เขย่า
คีบตุ๊กตาให้สาวไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยหมดปัญญาแล้วตุ๊กตาสาวบอกอยากได้ตุ๊กตาตัวเนี้ย
ก็ล่าสุดคีบ
นั่นแหละ เขาไปหาไอ้คนอื่นหมดแล้วครบแล้ว
ยังอีกรอบหนึ่ง
ให้ให้อีกรอบนึงให้รอบนึงเนี่ยใครจะมาเป็นแฟนอ่ะคีบตุ๊กตาไม่ได้เลยคีบมาเซเน็กจะไม่ได้ไง
เออจะคีบให้เขา อ่ะก็ดูดิล่าสุดจะคีบให้เขาเขาย้ายบริษัทหนีเลย
เออไปตกว่าตกเฮ้ยได้ป่ะเฮ้ยเก็บได้ไปไปดีดีไปต่อเดี๋ยวใครเล่นต่อเออสองรอบนะนี่สองรอบนะเอาตู้ไหน
โอ้ยพลาดเลย
อันนี้ผมต่อได้เลยป่ะครับ
เอาต่อได้เลย
อ่าสองรอบสองตาเฉียบเว้ยเฉียบเว้ย
สองรอบไปสองรอบไปเรื่อย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืมอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเอาสองอัน
ไม่ได้ไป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 หา
เอ้
ปึ๊บ
เหรียญบาทมา
ยสองรอบสองรอบสองรอบ
กี่ได้สองรอบไป
ปึ๊บ
สองรอบสองรอบเอาเชือก
ไปเอาเชือกให้ได้ครับ
เป็นมะเนี่ย
มึงเอาเชือกมาตรวจตีเขาทำไม
ปึ๊บมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
เอาเฮ้ย
ใครจะเอาก๊อฟเป็นแฟนได้นะเดี๋ยวขึ้นไอจีให้เลย
อ่ะเอาเอาแล้วรอบแรกนะรอบแรกนะ
โสดนะไอ้ก๊อฟมันโสดนะ
สดครับ
คีบตู้เก่งด้วย
ไอ้น้องสองเหรียญทำไมได้สองห่อ
ไอ้ก๊อฟ
ฝันเขาเรียกว่าฝันร้ายตู้คีบ
เนี่ยแหละของจริง
เฮ้ย มึงดูมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
รอบแรกนะรอบแรกนะรอบแรกนะ
เฮ้ยมึงสามรอบเลย
ได้ตุ๊กตาตุ๊กเตอมาดิ
เฮ้ยเองอ่ะต้องเอาเชือกไปมัดใจเขาถึงจะได้มึงเอาขนมมัดใจไม่ได้
โอเคโอเค
นี่มันก๊อป
เอาเชือก
The Nightmare Claw Machine นี่หว่า
ไอ้บอลหมดแล้ว ไอ้บอลหมดแล้วบอลหมดแล้ว
อันนี้รอบแรกคืออะไรอ่ะ
รอบสองอย่าเปลี่ยนตู้ฝันร้ายตู้คีบเอาเลยก๊อปสู้เขาก๊อป
ไม่ได้บอลหมดแล้ว
โอ
สู้เขา
้ พี่โลขัดจังหวะผมเมื่อกี้
ก๊อฟเหลือกี่รอบแล้วหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เหลืออีกสองรอบพี่
คีบเกินไหมเนี่ย
ไอ้ก๊อฟมันให้กูกี่บาทมึงให้กูสามบาทมึงคิดไปสี่รอบไอ้ก๊อฟมันโกงไอ้ก๊อฟมันโกงกูเหี้ยทุกคนอันนี้ถือว่าถูกมากเลยนะเชือกกระโดดผมเส้นละสองร้อยกว่าบาทนะไม่มีโอกาสมาคีบผมก็ซื้อในตะกร้าได้เลยเดี๋ยวรอคนทั้งงานเลิกงานก่อนนะเดี๋ยวเขามาเล่นกันต่อ
เสือก็เอาคนมาเล่นเยอะๆดิครับ
ใช่ เอ้ย มึงให้กูกี่บาท
ฮะ
มึงให้กูกี่บาทจะไม่ให้สักบาทเลย
ผมให้ผมให้ไปห้าบาทเลย
ยังยังมั่วไอ้บอลนี่มันมั่วว่ะ
เดี๋ยวพี่นายไม่อยู่นะเขาออกไปกินข้าวเดี๋ยวผมจะไปปรับตู้ให้คีบได้ตลอดทุกอันบอกเลยเจ๊ง
มันทำได้เหรอ
ทำได้พี่
จริงอ่ะ
จริง เจ๊งแน่ผมบอกเลย
ไปแล้วเดี๋ยวไปบอกให้คนอื่นมาเล่นพี่จะทำเนียนว่าเดี๋ยวพี่เก็บตังค์อะไรอย่างงี้แล้วให้คนอื่นเล่นก็คือให้ทุกคนได้ให้หมดเลยไป
ครับ ได้ เราจะปรับ ความแข็งของก้านก่อน
อืม
เราจะทำให้มันแข็งยิ่งแข็งยิ่งคีบง่าย
สมมุติว่าพอฮุกหยิบปุ๊บก็หยิบค้างเลย
ใช่ครับ ใช่มันจะปึ๊กอย่างนี้เลย
อ่าโอเค
จะแน่นเลยมีปรับแบบเอ่อสวิงเวลาคีบอะครับมันจะแกว่งใช่
เพื่อให้ของหล่นแต่เราจะปรับให้มันนิ่ง
ใช่ ใช่เห็นไหมว่าด้านบนมันจะมีแม่เหล็กอะครับ
อ่ะ อ่า
พอเวลาเวลาคีบขึ้นอะ
อ่า
มันจะกระแทกเดี๋ยวเราจะให้กระแทกเบาที่สุดเพื่อให้ของมันไม่หล่น
อ๋อ อ่ะ อ๋อโอเคทำได้นะอ่ะงั้นปรับเลยสองเครื่องเลยนะ
ใช่ ได้พี่ จัดไปเจ๋งแน่ตู้เมื่อกี้ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวตู้นี้ต่อผมบอกเลยว่าหมดหมดจริงผมเอาเหมือนเดิมเลยนะ
โอเค เหมือนเดิมเลยเอาเอาให้ง่ายที่สุด
เหมือนตู้นู้นเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยพี่
อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ
เรียกคนอื่นมาได้เลย
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค ได้ขอบคุณครับ
ครับผม
อัดรอบนี้เล่นได้เลยโค้ชนายเขาปล่อยให้เล่นใครหยิบได้ได้หยิบต่อใครไม่ได้ต่อแถวใหม่มาเอาเลยแล้วใครได้ของก็คือได้ไปเลย
โอเค เอางี้ดีกว่า
มีคำถามหนึ่ง
อ่า
ถ้าได้โทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เอาไว้ถ่ายเอาไว้ถ่าย
อ๋อเดี๋ยวไว้ถ่ายกล้องกล้องถ่าย
เอาไว้ได้เอาไว้ได้
เอาเอาซ่าเอาเลย
โถ
อ่ะมารู้กันว่าใครจะได้เยอะกว่ากันนะขนมไม่เอาหรอก
เออ
ไอ้สายสายนี่มันคืออะไรวะ
เออมันคือเชือกกระโดดพี่ไม่ใช่สายแลนนะเฮ้ยเฮ้ย
เชือก เออ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ตอบเลยฮะตอบเลยฮะ
ได้เล่นต่อได้เล่นต่อ
โอ
ไอ้นี่โก้งวะเนี่ย
ย
แม่งครั้งเดียวได้เลย
ไอ้ได้อีกเนี่ย
เอ้ยได้อีก
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เออคุ้ม
สี่ร้อย
อันนี้อันนี้เซ็ตปะเนี่ยคุณเนี่ย
แต่คนไม่ออกกำลังกายได้ก็ไม่ได้อะไรปะ
เออ
เออ
เท่ากับศูนย์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เออ
ดูดูดู
ได้ไหม
กลัวเซ็ตแล้วเนี่ย
เอาคนอื่นเอาคนอื่นบ้างคนอื่น
โกงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าง
ระบบจับร้อยไอ้เหี้ย
เออ มามามา
อาจจะส่งพลัง
เอาเอาเอาขนมบ้าง
หยิบให้ได้แล้วกันหยิบให้ได้แล้วกัน
ไม่ได้ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าบัง ได้สองอย่างเลย
โคตรเวอร์เลย
เกิน
โคตรเวอร์เขาเรียกว่า win rate ร้อยโคตรเวอร์อะ
ผมว่าโค้ชโค้ชนายนี่เปิด ธุรกิจนี้เจ๊งนะเนี่
win rate
ย
win rate ร้อย win rate ร้อย
วิลเลจร้อยเอา
เฮียอันนี้อันนี้เจ๊งแล้วเนี่ย
เจ๊งนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีก
อย่างงี้คือเจ๊งกันนะไป
ไม่เป็นไรโค้ชนายเสียเราไม่เสีย
ไปว่าไปว่าคนอื่นบ้าง คนอื่นบ้างคนอื่นบ้างมาเอาเอาทีละกระบุงเลย
ถ้าสมมติกูไม่ได้
เฮ้ยไปเลย เอ้ย มาเลย
เอ้ย
มันมันเวอร์วะ
อ้าว
เอ้า
อ้าวเวลาหมดอ้าว
เอ้าเวลาหมด
อ้าว
คลิปจบคลิปจบคลิป
จบจบจบไป
อ้าว
เออ
ไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้
จบคลิปจบคลิปเสียใจด้วย
อ้าว
bro
เลิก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 เสียเยอะแล้ว
นี่ครับก่อนจะปิดคลิปนี้ครับอย่าลืมสั่งซื้อไมสแน็คครับตอนนี้ครับมีรสชาติใหม่นะสาหร่ายนูริสาหร่ายมานะก็มีรสชาติเดิมครับมีซีซอมีบาร์บีคิวมี
บาร์บีคิว
ไอ
sour cream cheese
sour cream cheese แล้วก็อย่าลืมสั่งเชือกกระโดดผมนะมีสีขาวสีดำสีเหลืองครับทุกคนดูในตะกร้าในตะกร้าไม่รู้มันน่าจะน่าจะปักได้นะหรือว่าไงก็ลองทักมาผมได้เกิดใครสนใจที่อยากซื้อเชือกผมนะก็คลิปนี้ครับสนุกสนุกมาเล่นกับทีมงานยังไงเขาก็รู้แล้วว่าคลิปได้ไม่ได้บ้างก็เล่นสนุกให้ทุกคนได้ดูนะก็ใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้กับช่องนายด้วยแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ